สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะทำ random ในหัวข้อ เขาเคยคิดที่จะเลือกคุณจริงๆบ้างไหม random นี้เป็นสำหรับคนที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ตัวเลือกทางเลือก หรือตกอยู่ในสถานการณ์รักๆเลิกๆวนเวียนกลับมาหากันหลายครั้ง แต่ก็จบกันทุกครั้ง จนคุณอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่า ทุกครั้งหรือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาเคยสักครั้งไหมที่จะเลือกคุณเป็นคนในชีวิตของเขาอย่างแท้จริง ถ้าใครที่มีคำถามนี้ติดค้างอยู่ในใจ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อน ว่าคลิปนี้เป็นพลังงานของคุณไหม ถ้าพลังงานใช่ก็ไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปดูคลิปอื่นนะคะ และที่สำคัญคลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวม ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ 5 ดาบ 9 ไม้เท้า The High Priestess พลังงานของคุณค่อนข้างสอดคล้องกับ topic เราในวันนี้นะคะ คุณยังติดค้างอยู่กับความสงสัย ความไม่ชัดเจน หรือตกในสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์ คุณมีความสงสัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ถ้าหาก ในตอนนี้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะมีคำถามว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้เป็นตัวจริงในความสัมพันธ์นี้ไหม สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคุณไหม หรือถ้าหากคุณกับเขาทะเลาะกันไปแล้วตัดจบกันไปแล้ว เพราะเรื่องของความไม่ชัดเจน เพราะเรื่องของความ มีมากกว่าคนสองคนในความสัมพันธ์ ในตอนนี้คุณก็ยังเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และ บางคนที่ยังเลือกที่จะอยู่แต่ไม่ยอมเดินออกมาทั้งๆที่เห็นโอกาสและเห็นหนทางว่าตัวเองสามารถไปได้ สามารถไปต่อได้โดยที่ไม่มีเขา นั่นเป็นเพราะคุณยังติดค้างความรู้สึก ติดค้างคำถามที่ยังไร้คำตอบจากเขา ความพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คือพลังงานของคนที่มีแต่คำถาม มีความสับสน บางครั้งถ้าเพียงคุณเลือกที่จะไม่ต้องหาคำตอบกับสิ่งที่คุณสงสัยแล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น คุณอาจจะมีความสุข คุณอาจจะไม่ต้องเจ็บปวดเสียใจ บางคนถึงเดินออกมาแล้วก็ตาม คุณก็ยังติดค้างอยู่กับคำถามนี้เสมอ ว่าเขาเคยคิดที่จะเลือกคุณจริงๆสักครั้งไหม นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของคนที่ยังสับสนไม่แน่ใจและยังติดค้างกับคำตอบที่ไม่เคยได้คำตอบที่ชัดเจนจากใจของคนที่คุณต้องการ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า เขาเคยคิดที่จะเลือกคุณจริงๆสักครั้งไหม เรามาดูกันว่าพี่ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอะไรกับ topic นี้นะคะ เขาเคยคิดที่จะเลือกคุณจริงๆบ้างไหม The High Priestess ก็ยังขึ้นมาเหมือนพลังงานนะคะ เขาก็ยังมีความสับสน กับความคิดความรู้สึกที่มีให้กับคุณ เขาก็ไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันคือความรัก ความหลง หรือแค่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว เขารู้สึกดีเวลาที่มีคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่ชอบถ้าหากคุณจะต้องมาทำตัวเป็นเจ้าของเขา หรือเขาจะต้องเสียสละชีวิตโสดเพื่ออยู่กับคุณ คนคนนี้ยังไม่มั่นใจว่าเขาพร้อมที่จะหยุดที่ใครได้หรือเปล่า แต่เวลาอยู่กับคุณเขามีความสุข คุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นคนที่ดูดี คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกๆอย่าง โดยที่คุณไม่ต้องสงสัยในตัวเองเลย เขาเข้าหาคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีจุดเด่น เป็นคนที่ดึงดูดผู้คนให้เข้าหา จริงๆตัวคุณเองก็รู้นะคะว่ามีแต่คนต้องการคุณ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ แต่คุณไม่เคยเปิดใจให้ใครนอกจากเขา ความดึงดูดของคุณนี่เองก็เลยดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตด้วย จนตอนนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ มันคืออะไรกันแน่ มันรู้สึกดีที่ได้อยู่ได้คุยได้มีชีวิตด้วยกัน แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตแค่คนเดียว เด็กถือไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่อายุค่อนข้างน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้น เขาเป็นคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาจีบคุณ โดยที่ตอนแรกคุณอาจจะไม่ได้สนใจใยดีเขาเลย คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบคนที่อายุน้อยกว่า คุณอาจจะมี ผู้ชายหรือผู้หญิงในอุดมคติตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุเท่ากันหรืออายุเยอะกว่า แต่คนคนนี้เป็นคนแรกที่แตกต่าง เขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าจนคุณคิดว่าคุณไม่สนใจหรอกเด็กขนาดนี้ แต่เขาพยายามทำทุกอย่าง ทำทุกสิ่งเพื่อเข้าหาคุณ เพื่อซื้อใจคุณ และสุดท้ายเด็กน้อยคนนี้เขาก็ทำได้ 6ถ้วย เขาทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคยกับความสัมพันธ์ เขาเข้ามาหาคุณด้วยการพยายามตีเนียนเข้ามาในชีวิต เขาเข้ามาหาคุณด้วยเรื่องงานหรือสังคมของการเรียน การทำงาน หรือสังคมในกิจวัตรประจำวัน เขาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการเดินเข้ามาบอกคุณว่าเขาชอบคุณ แต่เขาพยายามใช้ความสม่ำเสมอแทรกซึมเข้ามาในชีวิตคุณ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่คุณคุ้นเคยและรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้ และความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆ คุณกับเขาตัดจบกันหลายครั้ง และทุกครั้งก็เป็นตัวเขาเองที่พยายามที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าในวันที่คุณกับเขาตัดสินใจเลิกกัน มันอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่เลือกที่จะทิ้งคุณไป หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่ไม่เคยพยายามที่จะรักษาคุณเอาไว้ จนทำให้คุณต้องเดินออกไปจากความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายก็เป็นตัวเขาเองเช่นกันนะคะ ที่เป็นคนเดินกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้วพยายามดึงคุณกลับไปในวังวนที่มันไม่มีรู้จบ วังวนที่มีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจ วังวนวงจรอุบาท เขาเป็นคนทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง แล้วก็วนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณหลายครั้งหลายคราแล้ว เด็กถือเหรียญ และทุกครั้งที่เขากลับมา เขาก็พยายามทำให้คุณเห็นนะคะ ว่าเขารู้ว่าปัญหาทุกอย่างมันเกิดจากอะไร แล้วก็ทำเหมือนกับว่าพร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง แต่สุดท้ายคนคนนี้ไม่เคยทำในสิ่งที่เขารับปากคุณได้นาน บางคนทำได้แค่สัปดาห์เดียว นานที่สุดไม่เกิน1เดือน หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนคนเดิม นิสัยเดิมๆแบบที่คุณไม่สามารถทนเขาได้จนต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์ทุกครั้ง คนคนนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้คุณได้เลยในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามฝืนตัว ฝืนใจทำดีกับคุณ มันก็ได้ไม่เกิน1เดือนเท่านั้นเองนะคะ The Empress และครั้งสุดท้ายที่คุณกับเขาได้วนเวียนกลับมา ครั้งนี้มันแตกต่าง เพราะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากเกินกว่าที่จะอยู่ในวงจรอุบาทนี้ คุณมีคุณค่าเกินกว่าที่เขาให้กับคุณเอาไว้ คุณเหมาะสมและคู่ควรกับความรักที่ดี ความรักที่มีการเปิดเผยชัดเจน ความรักที่จะมองเห็นคุณเป็นที่หนึ่งและไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ซึ่งความรักนั้นมันจะไม่มีเขาอยู่ในสมการนี้เลย ดังนั้นหลังจากที่คุณคิดได้ตระหนักรู้ คุณเลยเป็นคนที่เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย ด้วยความรู้สึกที่ปล่อยวางมากกว่าเดิม ถึงแม้มันอาจจะมีความสงสัยในใจหรือมีปัญหากันมาก่อน แต่คุณเลือกที่จะเดินออกมาเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเอง คุณไม่อยากให้เขามองว่าคุณไร้คุณค่า ไม่อยากให้เขามองว่าคุณเป็นของตายที่จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะในวันนี้คุณรู้แล้วว่าการที่เขาพยายามทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อย พยายามทำให้คุณรู้สึกไม่มีคุณค่า นั่นเป็นเพราะเขาไม่อยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับใคร เขาต้องการให้คุณด้อยค่าตัวเองเพื่อหยุดเวลาไว้รอเขา แต่ในตอนนี้คุณรู้แล้วว่าตัวคุณเองมีดีมากกว่าที่เขาประเมินเอาไว้ และคุณสามารถไปได้ไกลมากกว่าที่เขาคิด ดังนั้นคุณจึงเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้เกลียดและไม่ได้เสียใจกับความที่ การกลับมาในครั้งนี้มันต้องจบลงอีกครั้ง ความรู้สึกของคุณในวันที่เดินออกมามันแตกต่างจากทุกครั้ง นั่นเพราะคุณมองเห็นคุณค่าที่ตัวเองมี เด็กถือดาบ เขารู้สึกโกรธนะคะ เขารู้สึกโกรธมากกับการที่คุณเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่ง และจ๋ารู้สึกว่าการตัดจบครั้งล่าสุดของคุณกับเขามันเป็นระยะเวลาที่สั้นที่สุดที่เขากับคุณเคยได้กลับมาร่วมกัน อาจจะเป็นระยะเวลาเพียงแค่ 1-2 สัปดาห์เท่านั้น คุณก็รู้ใจตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง และเลือกที่จะเดินออกไป ซึ่งมันทำให้เขาโกรธ โกรธที่เขารู้สึกเสียหน้า โกรธที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปอย่างใจ คนคนนี้รู้สึกโกรธเกลียด รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในวันนั้นเขาถึงไม่รั้งคุณเอาไว้เลย เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิด คุณเอาแต่ใจ และคุณทำให้เขาโกรธ ดังนั้นคุณจะไปไหนก็ไป เขาเลยไม่มีปฏิกิริยาที่ทำให้คุณสัมผัสได้เลยว่า เขาต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้ The Moon แต่ตอนนี้เขาค่อนข้างคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก อยากกลับมาหา อยากกลับมาเจอ อยากกลับมาคุย แต่เขาก็ยังมีความไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ซึ่งถ้าจาก topic ของเราตั้งแต่ไพ่ใบแรก The High Priestess แล้วมา The Moon จ๋ามองว่าคนคนนี้เขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะเลือกคุณจริงๆไหม เขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถหยุดทุกอย่างไว้ที่คุณคนเดียวได้ไหม คนคนนี้ยังไม่เชื่อใจตัวเองนะคะว่าเขาสามารถหยุดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งได้ เขายังไม่สามารถพร้อมที่จะเลือกคุณได้ แต่สาเหตุที่เขากลับมาหาคุณซ้ำๆ นั่นเป็นเพราะคุณคือความสบายใจ คุณคือคนที่อยู่ตรงนี้เสมอ คุณคือคนที่ใจดีและให้แต่สิ่งดีๆกับเขา และคุณให้โอกาสเขาทุกครั้งที่เขากลับมา ดังนั้นการกลับมาหาคุณในทุกๆครั้ง เขาไม่เคยคิดที่จะเลือกคุณเลย เขาเลือกตัวเอง เขาทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง เขาถึงได้มีอารมณ์โกรธไงคะ ในวันที่คุณเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ครั้งสุดท้าย เขาถึงโกรธที่คุณเดินหนีเขา เขาถึงโกรธที่เขากลับมาหาคุณเพื่อให้คุณเยียวยาจิตใจ แต่คุณดันหนีออกมาจากวงจรนั้นซะก่อน เขาเลยโกรธที่คุณทิ้งเขา เพราะฉะนั้นจากบทสรุปทั้งหมด เขาไม่เคยคิดที่จะเลือกคุณจริงๆ แต่เขาอยากวนกลับมาหาคุณซ้ำๆในวันที่เขาเหนื่อยกาย เหนื่อยใจ ในวันที่เขาไม่มีใครเท่านั้นเองนะคะ ไนท์ถือเหรียญ เพราะคนคนนี้ยังตามหาความมั่นคง ซึ่งความมั่นคงนั้นอาจจะเป็นความมั่นคงในหน้าที่การงาน มั่นคงในสังคม แต่เขายังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว หรือยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใคร เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณมาก เขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆ ดังนั้นเขายังต้องการใช้ชีวิต ยังอยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่คุณอยู่ในวัย อยู่ในช่วงอายุที่ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบเขาได้แล้ว คุณต้องการความมั่นคง ต้องการความชัดเจน ถ้าหากไม่มีความมั่นคงหรือไม่มีความชัดเจน มันก็ไม่สมควรที่จะไปต่อ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนหรือมั่นคงกับคุณในตอนนี้นะคะ สี่ไม้เท้า แต่เขาอยากจะมั่นคงกับคุณในวันที่ เขาประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งมันไม่รู้หรอกนะคะว่าวันนั้นคือเมื่อไหร่ ดังนั้นมันก็ไม่เหมาะสมที่คุณจะต้องหยุดชีวิตไว้รอใครสักคนหนึ่งเพียงเพื่อ ให้โอกาสเขาตามหาความฝันหรือตามหาการประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเขาเอง ซึ่งไม่รู้ว่าวันนั้นคือเมื่อไหร่ และพอถึงวันนั้นความคิดเขาจะเปลี่ยนไปอีกไหม การรอคอยของคุณมันอาจจะสูญเปล่าก็ได้ ดังนั้นในขณะที่เขาตามหาความมั่นคง ตามหาความสำเร็จ ตามหาความฝัน คุณก็ต้องปล่อยเขาไป เพราะสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณซ้ำๆ ซึ่งจ๋ามั่นใจว่าอีกไม่นาน เร็วที่สุดคือภายในเดือนมิถุนายนนี้ คนคนนี้จะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นการกลับมาโดยที่ไม่ได้คิดที่จะเลือกคุณอย่างจริงจัง กลับมาเพียงเพื่อต้องการคนฮีลใจ กลับมาเพียงเพื่อต้องการพักผ่อน แล้ววันที่เขาดี วันที่เขาแข็งแรง เขาก็เดินจากคุณไปอีก ดังนั้นคุณอย่าหยุดรอ เพราะเขายังตามหาความฝันและตามหาอนาคตของเขาอยู่ คุณเลือกเดินออกมาแบบที่คุณรู้สึกจากครั้งสุดท้ายที่คุณเดินออกมานั่นถูกต้องแล้วนะคะ และถ้าเป็นไปได้อย่ากลับไปอีก เพราะคุณจะมีแต่เสียเวลากับคนคนนี้ 5ถ้วย ซึ่งไพ่มันก็ขึ้นมาตอกย้ำนะคะว่าสุดท้ายแล้วความรักของคุณกับเขา เขาไม่เคยคิดที่จะเลือกคุณ แต่เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณซ้ำๆ กลับมาทำให้คุณเสียใจซ้ำๆ ดังนั้นปล่อยให้เขาไปตามหาความฝัน ตามหาโอกาสที่เขาต้องการ ส่วนตัวคุณเองกลับมาเป็น The Empress กลับมาเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง และมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วหาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้ แล้วปล่อยให้เขาไปตามทางของเขา คุณอย่ากลับไปเสียใจอีกเลย เพราะถ้าหากคุณยังวนกลับไปอีก เขาจะทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจเหมือนที่เคยผ่านมาซ้ำๆ และจ๋าบอกได้เลยนะคะว่าคนคนนี้จะวนกลับมาหาคุณอีกแน่นอน ในวันที่เขาอ่อนล้าอ่อนแรงและไม่เหลือใคร ซึ่งเร็วที่สุดคือภายในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศี เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 คนที่เกิดวันที่ 13 23 คนที่เกิดวันที่ 12 22 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าหากนี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ